รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กว่า สอง ปีที่ผ่านมานะครับที่ประเทศไทยเจอกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจของประเทศรวมถึงพี่น้องประชาชน วันนี้รัฐบาลได้มีนโยบายที่จะเปิดประเทศเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับคืนมา รายการ Thailand Today วันนี้เราจะมาร่วมเปิดประเทศทางออกฝ่าวิกฤตกับอดีตประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คุณสุพันธุ์มงคลสุธี พบกันช่วงหน้าครับ
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูกเดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูก เดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ่ะลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปี เส้นทางแห่งความสุข กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย เอ็ม โฟร์ ห้าสิบ ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ณ รีวาเจริญนคร คอนโดใหม่ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต วันนี้เราจะมาจับเข่าคุยกับอดีตประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คุณสุพันธุ์มงคลสุธี เปิดประเทศทางออกฝ่าวิกฤต สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณวีรพลครับ
ขอบคุณนะครับ ที่เกี่ยวกับทางรายการนะครับ ทีนี้คือเมื่อปี หกสาม ที่ผ่านมากว่า สอง ปีแล้วท่านฮะ ประเทศไทยก็ประสบกับปัญหาภาวะโควิด สิบเก้า เหมือนทั่วโลกนะครับท่านครับ ผลกระทบตรงนี้รุนแรงมาก อยากให้ท่านพูดถึงภาพรวมช่วงที่ผ่านมา สอง ปีครับท่านครับ
ก็ต้องยอมรับว่าเป็นสองปีที่ลำบากมากสำหรับทุกภาคส่วนนะครับในช่วงระยะที่เกิดมาใหม่ๆทุกคน panic กันหมดมีการล็อกดาวน์ช่วงนั้นก็จะเห็นเลยเลยว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
จี ดี พี ประเทศเรา drop เลย
ครับ
ลบหกเปอร์เซ็นต์กว่าซึ่งเป็นการ drop ที่สูงที่สุดในช่วงช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
หนักกว่าต้มยำกุ้งอีกท่านฮะ
หนักกว่าต้มยำกุ้งไหมมันก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับแต่ว่าครั้งนี้การที่
ครับ
drop เนี่ยมันต้มยำกุ้งมันจะเป็นเรื่องของ finance เรื่องของบริษัทใหญ่เรื่องบริษัทตลาดทุนเป็นหลักแต่ครั้งนี้มันจะ drop ถึงทุกภาคส่วนพวกรากหญ้าทั้งหลายจะโดนหมดเพราะว่ามีการล็อกดาวน์การท่องเที่ยวไม่เกิดนะครับการเดินทางไม่เกิดร้านรวงต้องปิดนะครับเหมือนอยู่ดี shock circuit มานะครับอยู่ดีเเหมือนแผ่นดินไหวในภาคอุตสาหกรรมนะครับภาคการท่องเที่ยวนี่วันนี้ยังยังยัง panic อยู่เลย
แล้วมันเกิดกันทั่วโลกด้วยนะท่านครับ
นะครับ ครับมันเกิดทั่วโลกหมดครับจี
ครับ
ดี พี ทั่วโลกในปีสองปีแล้วเนี่ย drop หมดทุกประเทศติดลบเกือบทุกประเทศยกเว้นจีนบวกนิดหน่อยเวียดเวียดนามก็บวกนิดนึงอะไรเงี้ยนอกนั้นก็ติดลบกัน
ครับ
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่
ช่วงที่รัฐบาลมีมาตรการล็อกดาวน์เพราะว่าจะต้องเอ่อจำกัดการขยายของโควิด
สถานการณ์แต่ละประเทศ
สิบเก้า
ครับ
อุตสาหกรรมอะไรที่โดนหนักๆกันนะ
โดนหมดเลยครับในช่วงช่วงแรกโดนหมดเพราะรัฐบาลล็อกดาวน์
ครับ อืม
พอหลังจากนั้นพอค่อยๆคลายอุตสาหกรรมที่ยังเหนื่อยอยู่มากๆคืออุตสาหกรรมท่องเที่ยว entertainment ทั้งหมดเพราะยังไม่สามารถเปิดได้
ครับ อืม
เราค่อยๆเปิดมาทีละภาคส่วนนะครับเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรม ที่ยังไม่ค่อยโดนกระทบคือพวกส่งออก
ครับ
พวกส่งออกพอเปิดประเทศมาอะไรมามันก็จะขับเคลื่อนได้แต่ช่วงล็อกดาวน์เขายังผลิตอยู่เพราะฉะนั้นตัวเลขการส่งออกนี่ยังขับเคลื่อนได้แต่ยังไม่ดีเพราะว่าทุกประเทศแย่หมดในสองปีแล้ว
ครับ
นะครับเพิ่งมาดีเมื่อปีแล้วเนี่ยโอ้โหเริ่มกลับมาเพราะว่าหลายประเทศเปิดละแต่เราเนี่ยเปิดช้าเขาก็เสียหายนะครับ
ครับ
อันนี้พอคนอื่นเปิด การตัวเลขเศรษฐกิจทุกคนก็เริ่ม พุ่งขึ้นมา reverse กลับมาในปีที่แล้ว
ครับ ท่องเที่ยวน่าจะหนักที่สุดมั้งท่านนะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่มันต่อเนื่องด้วยภาคบริการพวกโรงแรมพวกอาหารตรงนี้นะ
โดนหมดเลยครับนะท่องเที่ยวภาคบริการโดยเฉพาะท่องเที่ยวที่รับจากต่างประเทศนะครับตอนนี้ท่องเที่ยวในประเทศปีแล้วเราก็มีกระตุ้นนะครับเที่ยวด้วยกันอะไรกันเนี่ยนะครับบางโรงแรมก็เริ่มดีขึ้นบางร้านอาหารเริ่มดีขึ้นแต่ส่วนใหญ่เป็นโรงแรมที่มีห้าดาวหกดาวนะครับที่ต้องลดราคาลงมาเยอะๆร้านอาหารที่เคยมีชื่อเสียงมาก่อนก็จะเริ่มดีขึ้นแต่พวก
ครับ ครับ ครับ
เอส เอ็ม อี ตัวเล็กๆนะครับโรงแรมขนาดไซส์ขนาดสาม สามสี่ดาวพวกนี้ยังแย่อยู่จนถึงวันนี้ก็ยังแย่อยู่ครับ
จริงๆช่วงที่ล็อกดาวน์หรือว่าผ่อนคลายบ้างเนี่ยรัฐบาลเองก็มีมาตรการออกมาช่วยเหลือพอสมควรนะท่านนะ
ก็มาตรการมีคนละครึ่งบ้างนะครับ สมัย ช็อปดีมีมีมาตรการออกมา ต่อเนื่องแต่มันไม่พอหรอกครับเพราะรายได้เขาหายไปเยอะมากนะครับบางอย่างเนี่ยมันต้องกู้เงินมาบางอย่างเขาไปเตรียมร้านไว้อะไรไว้ต้องจ่ายพนักงานซึ่งซึ่งมันมันไม่เพียงพอกับการช่วยเหลือของรัฐบาลนะครับก็ต้องยอมรับว่า
ครับ อืม ครับ
หนเดียวทางที่จะเพิ่มรายได้คือเปิดประเทศผมพูดเรื่องเปิดประเทศตลอดเวลา
ครับเปิดประเทศเป็น อเจนดาที่สำคัญมากท่านนะ
ถูกครับเพราะคุณเห็นได้ว่าถ้าเปิดประเทศขึ้นมาเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเราเราน่าจะได้ถึงถึงหลายแสนล้านบาท
ครับ ครับ
นะครับถ้าเรามีนักท่องเที่ยวสักห้าหกล้านคนเนี่ยเราก็ได้ห้าหกแสนล้านเป็นอย่างน้อยหรือหนึ่งล้านล้าน
ครับ
เป็นอย่างน้อยนะครับ
ก่อนที่เราจะมาพูดถึงประเด็นการเปิดประเทศนะวันนี้ซึ่งรัฐบาลก็ดีเดย์แล้วคิกออฟแล้วท่านนะ
ครับ
เราย้อนไปสักนิดหนึ่งว่า ช่วง ครึ่งปีแรกที่ผ่านมาอุตสาหกรรมภาพใหญ่เศรษฐกิจภาพใหญ่เป็นยังไงท่านนะ
อุตสาหกรรมภาพใหญ่คืออยู่ที่การส่งออกก็ยังดีอยู่ยานยนต์ก็ยังดีอยู่อิเล็กทรอนิกส์ก็ดีแต่ว่าไม่ดีอาจจะไม่ดีเท่าปีแล้วเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจโลกกลับมาแย่อีกแล้ว
ครับ อ๋อครับ
นะครับเพราะด้วยสถานการณ์อื่นๆนอกจากโควิดยังมีสถานการณ์อื่นที่เข้ามากระทบอย่างรุนแรงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงในปีแล้วเนี่ยหลายๆอุตสาหกรรมทางด้านส่งออกเริ่มเฟิร์นนะครับ
เริ่มฟื้นแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มเฟิร์นแต่ปีนี้หลังจากนี้ต่อไปจะเริ่มเหนื่อยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจโลกที่คาดหวังว่าปีนี้จะโตขึ้นเยอะ
อืม ครับ
ทุกประเทศพยายามจะ มีเงินเฟ้อเข้ามาเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของทุกประเทศจะแย่ลงเพราะดอกเบี้ยจะขึ้น พลังงานขึ้นนะครับทุกอย่างขึ้นมาหมดเพราะฉะนั้นก็โอกาสที่เศรษฐกิจจะชะลอตัวมันมีค่อนข้างสูง
อืม ท่านหมายความว่าครึ่งปีแรกเนี่ยถือว่าหนักแล้วเนี่ยครึ่งปีหลังที่เรากำลังจะเดินต่อเนี่ยหนักยิ่งกว่าแล้วฮะ
จริงๆแล้ว จี ดี พี ทางสภาอุตสาหกรรมเคยมองว่า สองจุดห้า ถึง สี่ นะ
อืม
ในกกลนะมองว่า
ครับ
จี ดี พี เราโตปีนี้ประมาณนี้แต่ดูแล้วดูท่าทีนะผมว่ามันไม่เกินสาม นะครับ
ปีหกห้าเนี่ยนะ
อ่ามันจะเริ่ม drop ลงละเพราะว่าการสั่งซื้อจากต่างประเทศก็จะเริ่มชะลอตัวลง
อืม
เพราะว่าเศรษฐกิจในแต่ละประเทศจะถูก freeze เพราะดอกเบี้ยมันขึ้นมาเพราะเงินเฟ้อมันขึ้นมาแบบ extreme นะครับหลายประเทศขึ้นมาถึง แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าบ้านแล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับถ้าค่าไฟค่าน้ำมันยังขึ้นอีกเราก็จะ เราจะสูงอีกเพราะฉะนั้นเฉลี่ยปีนี้เงินเฟ้อยังมองว่าของเราอาจจะถึง หกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น
ที่ท่านมองปัญหาหลักๆเนี่ยที่มันกระทบอย่างรุนแรงเนี่ยมันเกิดจากปัจจัยอะไรบ้าง
โอปัจจัยนะครับนอกจากสถานการณ์โควิดที่เราเจอแต่วันนี้ดีขึ้นสถานการณ์หลักคือเรื่องของสงคราม
ครับ
นะยูเครนกับรัสเซียเพราะสงครามนี้ฮะมันทำให้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่เริ่มบุกกันมามีการ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
sanction อย่างต่อเนื่องเป็น sanction ไป
ครับ
sanction กันมากีดกันไปกีดกันมานะครับทำให้เจอแน่เรื่องพลังงาน นะพลังงานที่เพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับราคาสินค้าพลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัวหรือเท่าตัวเกือบสองเท่าตัว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทำให้ต้นทุนการผลิตทุกอย่างมันต้องใช้พลังงานหมดสูงขึ้นนะครับด้วยเงินเฟ้อที่สูงนะครับ หลายประเทศพยายามกดดันเรื่องดอกเบี้ยเห็นดอกเบี้ยจะขึ้นนะอเมริกาขึ้นทีเดียว
อืม
จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ
ครับ
จากเดิมนี่ดอกเบี้ยอเมริกาศูนย์ถึง สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้ออเมริกาเนี่ยสูงที่สุดในรอบสิบกว่าปี
ครับ
นะครับเขาก็จะต้องเบรกพอเบรกเขาต้องเบรกทางเดียวทำให้เศรษฐกิจเขาฟองสบู่ลดลงก็คือก็ต้องเอาดอกเบี้ยมาค้ำ
ปัญหามันเกิดขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศนะยิ่งอเมริกามาซ้ำตรงนี้เนี่ยประเทศไทย
นะครับ ครับ
เราจะเดินต่อยังไง
ประเทศไทยเราก็ต้องยอมรับว่าเรื่องเปิดประเทศเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับการที่จะสร้างสินค้าไทย Make in Thailand จะทำยังไงให้ให้เราผลักดันสินค้าไทยมากขึ้นผลักดันอุตสาหกรรมไทยให้มันโตต่อเนื่องได้
อืม ครับ
และการท่องเที่ยวที่เราเปิดเข้ามาต้องเปิดอย่าง เข้ามาเป็นปกติ หลายประเทศนี้เปิดเป็น normal หมดเลยนะครับเอายกตัวอย่างคู่แข่งเราเราพูดเรื่อยๆเวียดนาม
ครับ
วันนี้ท่านไปเวียดนามไม่ต้องตรวจแม้แต่วัคซีน
อืม
นะว่าท่านฉีดหรือเปล่าเขาไม่สนใจแล้วนะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการเปิดประเทศให้กลับมาสถานการณ์ปกติเป็นเรื่องใหญ่
นั่นหมายถึงว่าเราต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวด้วยเป็นหลักนะนะ
หนึ่งพึ่งพาการท่องเที่ยวพึ่งพาการใช้จ่ายในประเทศเอง
เกิดความมั่นใจด้วยครับ
นะครับ ฮะเราต้องกระตุ้นคนที่มีเงินมาใช้จ่ายมากขึ้น
อืม
ช็อปดีมีคืนโครงการที่เคยดี
ครับ
นะครับก็ฝากว่ารัฐบาลก็ควรจะนำมากลับมาใช้
อืม
นะครับจากเดิมเคยให้วงเงินฮะสามหมื่นห้าหมื่นก็เป็นแสนหนึ่งได้ไหมนะครับนั่นคือคนที่มีเงินเข้ามา มามาใช้จ่ายมากขึ้นนั่นคือทำให้
ครับ
รอบการหมุนของเงินเยอะขึ้นแล้วมันทำให้ วี เอ ที เข้ามาสู่รัฐบาลมากขึ้นเพราะคนที่ใช้จ่ายต้องมี วี เอ ที ไปหัก นะครับอย่างนี้เป็นต้นแล้วเปิดการท่องเที่ยวให้กลับมาพวก entertainment กลับมาเหมือนเดิมเวลาการเปิดปิดทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเพราะฉะนั้นพวกร้านอาหารกลาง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 คืนนะธุรกิจทางด้าน entertainment พวกคนขับรถแท็กซี่นะครับคนเด็กเสิร์ฟเด็กคนบริการทั้งหมดก็จะได้กลับมา
ณวันนี้นโยบายรัฐบาลที่เปิดประเทศแล้วยังไม่เพียงพอต้องต้องเพิ่มอะไรยังไง
ได้มากขึ้น ก็ยังหลายอย่างยังไม่ไม่ปกตินะครับอันนี้ยังเปิดไม่ได้อันนี้ยังปิดเวลานี้อันนี้ยังห้ามกินต้องเข้าไปเดิมได้ต้องใส่หน้ากากอะไรเงี้ยผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้
ต้องลดลดเงื่อนไขอะไรบ้าง อืม
คิดมาว่าก่อนโควิดเป็นยังไงให้เป็นอย่างนั้นจบแล้ว
ครับ
นะครับประเทศเราก่อนโควิดเรามีมาตรการแบบไหนก็ใช้มาตรการเดิมก่อนโควิด
คือภาครัฐเองกระทรวงสาธารณสุขเองสบคเองก็จะมองในเรื่องของการ save ในเรื่องของ โควิด
วันนี้เราต้องมองอย่างนี้ สถานการณ์แต่สถานการณ์มันไม่เหมือนกัน
อืม
สถานการณ์ช่วงโควิดรุนแรงเราต้อง save เรื่องโควิดเพราะมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นรู้ว่าเรายังไม่มีวัคซีนอันนั้นน่ะถูกต้องแต่วันนี้สถานการณ์ที่ประเทศกำลังย่ำแย่คือเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
เราต้องเศรษฐกิจเป็นตัวนำ ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นว่าสถานการณ์สาธารณสุขมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วคนเป็นผมเชื่อว่าคุณวีรพลพรรคพวกก็เป็นกันเยอะแยะผมคนหนึ่งแหละเคยเป็นนะครับแล้วมันก็หายกลับมาเหมือนปกติเหมือนเดิม
คือณวันนี้เนี่ย บริบทเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยผมว่ามันคลี่คลายและนิ่งแล้ว
ครับ
รัฐบาลสามารถควบคุมได้
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องมาโฟกัสที่เรื่อง
เศรษฐกิจ
แก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจพลังงานเป็นปัญหามากท่านนะ
พลังงานยังไงก็มีปัญหาเพราะเราไม่เป็นประเทศที่มีมีการผลิตพลังงาน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายการพลังงานเราในภายภาคหน้าเรื่องพลังงานหมุนเวียนพวกนี้ต้องชัดเจนต้องมีการซับซิไดเพื่อให้มันเกิดพลังงานชีวมวลซึ่งตอนวันนี้เราก็พยายามทำอยู่นะครับแต่ต้องยอมรับว่าพลังงานมันเกิดจากการ
อืม
sanction ซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ทำให้ มี การเก็งกำไรด้วยอะไรทุกอย่างมันก็ขึ้นมาหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพลังงานมันมีผลกระทบ แล้วมีอยู่ทางเดียวคือเราต้องทำไงรายได้เราเพิ่มขึ้น
ครับ
สองทำไงลดค่าใช้จ่ายลง ทำไงที่เราจะลดการใช้พลังงานโดนใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
นะครับเราก็ต้องระวังนะครับตอนสิ่งเหล่านี้เนี่ยแล้วก็การหาแหล่งพลังงาน
ครับ
ที่เพิ่มขึ้นสำหรับประเทศเรา
ราคาน้ำมันไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือ ดีเซลเนี่ยมันขึ้นมากราคาแก๊สก็ขึ้นในฐานะ
แก๊สยังขึ้นไม่สุดนะครับรัฐบาลยังช่วยอุ้มอยู่เยอะมากนะแก๊ส
ครับ อืม
แก๊สครัวเรือนเนี่ยนะครับน้ำมันก็ยังอุ้มดีเซลอยู่ทุกวันเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ท่านจะแนะนำ หาทางออกยังไงครับ
ผมว่าเรื่องทางออกมันไม่ใช่เรื่องง่ายวันนี้วันนี้เนี่ยรายจ่ายตรงนี้มันเห็นอยู่แล้ว
ครับ
รายได้ที่จะเอาเข้ามายังไง
อืม
เพิ่มขึ้นยังไงที่จะทำให้ บริษัทใหญ่ๆลงมาช่วย บริษัทเล็กๆได้มากขึ้นไม่ว่าวงจรการให้เครดิตเทอมการให้วงเงินไปค้าขายการให้ปล่อยสินค้าเพื่อให้เขาอยู่รอดได้ ปล่อยวัตถุดิบให้ยาวขึ้น วงเงินพวกนี้บริษัทใหญ่ต้องกลับมาดูตัวเองว่าจะช่วยได้ไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทเล็กมันแย่หมด นะครับการที่คุณให้เครดิตยาวขึ้นการที่ไม่ต้องซื้อเงินสดการที่คุณ ให้เครดิตเขาปล่อยยาวขึ้นเนี่ยเขาก็คือช่วยเรื่อง cash flow เขา
อืม
นะนอกจากแบงก์เองเรื่องบสยที่จะต้องค้ำประกันเพิ่มหาวงเงินมาค้ำประกันเพิ่มให้นักธุรกิจพวกนี้ไปได้เพราะเขาไปได้เขาก็จ้างงานได้วันนี้เนี่ย
ครับ
เรากลับมาเปิดประเทศพอเปิดประเทศแล้วไม่ใช่ผมเปิดปั๊บผมมีตังค์ร้านผมก็ต้องกลับไปเช่าใหม่ ถูกไหมฮะต้องจ้างลูกจ้างใหม่เงินเคยกู้ดอกมงดอกเบี้ยที่สูงพวกนี้เหนื่อยหมด
ครับ
ถ้าแบงก์อัดฉีดแต่ทุกคนให้อัดฉีดลงไปปล่อยกู้เขามากขึ้นนะครับทั้งภาคเอกชนภาครัฐ นะครับภาคการธนาคาร ก็ทำให้เขากลับมาทำธุรกิจได้ไอ้ที่ เสียหายตะไว้ก่อน ดีเมื่อไหร่ค่อยผ่อนจ่าย
ท่านหมายถึงต้องเริ่มต้นตั้งแต่ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ระดับล่างเลยไหม
ต้อง เอส เอ็ม อี ครับระดับล่างที่เสียหายจริงๆเพราะว่าในเหตุการณ์นี้มีผู้ได้และผู้เสียแต่ผู้เสียเป็นคนส่วนใหญ่
ครับ
ผู้ได้คือพวกที่ทำธุรกิจ export ทำธุรกิจที่มันเกี่ยวกับสาธารณสุข
ครับ
นะโรงพยาบาลพวกนี้ผู้ได้นะ banker ก็ยังไม่เสียหาย
เรียกว่าได้ อานิสงส์จากตรงนี้ท่านนะ
ใช่
ครับ
มันต้องลงมาช่วยกัน
อืม
นะครับว่าจะทำยังไงนะครับ ให้ให้ รากหญ้านี้อยู่ได้รัฐช่วยคนเดียวไม่ไหวแล้วครับ
แบงก์เองอะฮะแบงก์เองจะต้องมีบทบาทเอกชนเนี่ยเข้ามาช่วยยังไง
แบงก์เองบสย มีเพิ่มวงเงินค้ำค้ำประกันบสยได้ไหม
ครับ
วิธีการปล่อยจากแบงก์รัฐเนี่ยง่ายขึ้น
อืม
ที่จะเข้ามาช่วยอันนี้เป็นเรื่องของเรื่องดอกเบี้ย นะต้องซับซับซิดี้ยังไง
ครับ
นะครับอันนี้คือภาครัฐช่วยเอกชนก็คือการช่วยลูกค้าของตัวเองนะครับช่วยปล่อยให้มีเครดิตยาวขึ้นนะครับการชำระเงิน ยาวมากขึ้นปล่อยสินค้าเขาให้มีโอกาสเขาไปค้าขายได้ง่ายขึ้น
ครับจริงๆสถานการณ์ของ การคลังเราเงินมันก็ไม่มีท่านจะทำไง
เงินไม่มีเงินเรายังมีอยู่ครับต้องบอกเลยว่าเงินเราไม่ได้
ครับ
ดุลการชำระเงินเรายังดีอยู่เราติดระดับต้นๆของโลกอันนี้คือคือสิ่งที่ข้อดีของเราถ้าเงินเราไม่มีเราเราแย่ไปยิ่งกว่านี้ละตอนนี้เงินเรามีนะตลาดทุนเรายังดี
อ๋อครับ
นะครับผมถึงบอกไม่เห็นด้วยในการเก็บภาษีหุ้นว่าตลาดทุนเรายังดีเครื่องยนต์ตัวนี้ยังดีต้องรักษาไว้ให้ได้เพราะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หลักในการที่จะทำให้ความเชื่อมั่นของประเทศเรายังดีเพราะฉะนั้นเงินเรายังมีแต่ ทุกอย่างมันมันมันต้องมีความทัดทุกอย่างต้องมีรายได้เข้ามาเสริมเพราะ ห้าปีที่ผ่านมา ดุลการชำระเงินดุลการค้าเรา
ครับ
ดีขึ้นมาตลอดติดบวกตลอดเรา export มากกว่า import นะครับแต่ตั้งแต่นี้ต่อไปไม่มีทางเลยครับติดลบตลอดเพราะว่าการเมื่อก่อนเรานำเข้าน้ำมันสี่สิบเหรียญสามสิบกว่าเหรียญห้าสิบเหรียญหกสิบเหรียญวันนี้นำเข้าน้ำมันร้อยเหรียญเพราะฉะนั้นทุกอย่างเราต้องจ่ายเงินเพิ่มในขณะเดียวกันได้ของเท่าเดิม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นดุลการชำระเงินดุลการค้าเราต้องติดลบแน่นอน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งรัฐบาลต้องหารายได้อย่างอื่นเข้ามาเสริมให้เร็วนะครับ
จริงๆมันก็เป็นภาวะที่หนักนะฮะ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองท่านก็พูดถึงว่า ณ วันนี้วิกฤตมันซ้อนวิกฤต
คือต้องน่าเห็นใจรัฐบาลชุดนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมันไม่ได้วิกฤตธรรมดา
ครับ
มันเป็น perfect storm คือวิกฤตซ้อนวิกฤตอย่างที่คุณวีรพลว่าเพราะยังไม่ทันแก้ไอ้นี่ก็มาแก้ไอ้นี่ไอ้นี่ก็มานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมันยากนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะมองเรื่องของการแก้ไขเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มันจะต้องระดมผมบอกแล้วรัฐกับเอกชนต้องต้องเข้ามาช่วยกัน นะให้ให้รัฐบาลต้องจับมือกันให้มากขึ้นโครงการต่างๆของรัฐอันนี้ไหนยังไม่จำเป็นใช้อะไรที่มันไม่เกี่ยวเศรษฐกิจมาก
ต้องจับมือกันนะฮะ ครับ
โครงการเหล่านั้นผันงบมาเป็นเรื่องของเศรษฐกิจได้ไหม
ครับ
นะครับเพราะว่าวันนี้รัฐต้องเอาเศรษฐกิจให้อยู่ให้ได้
ครับ จากสถานการณ์โควิดเมื่อปี หกสาม ถือว่ามัน มันเป็นเรื่องช็อกโลกฮะ ถูกไหมฮะ มันเกิดขึ้นทั้งหมด ทีนี้เราจะมาถอดบทเรียนอย่างไรอะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาในบ้านเราเนี่ยพึ่งพา การท่องเที่ยว ส่วนใหญ่ เราจะเห็นว่าที่ จังหวัดใหญ่ๆ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่หายไปเลยนะท่านนะ
คือบทเรียนของเราเราต้องมาดูว่าประเทศเราถนัดอะไรผมพูดอยู่เสมอเราต้องมาทำดูว่าประเทศเราถนัดอะไร คนส่วนใหญ่ของประเทศเราเนี่ยประชากรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่กับธุรกิจอะไร แบบไหน
ครับ
เราคือเรื่องเกษตร
อืม
เราเรื่องท่องเที่ยว เรื่อง health เราก็น่าจะมาในอนาคต
ครับ
เพราะฉะนั้น เกษตรเนี่ย มันไม่ใช่เกษตรต้นน้ำอย่างเดียว เกษตรนี่มันไปถึงปลายน้ำเยอะมาก supply chain ไปถึงเครื่องสำอางยารักษาโรคสมุนไพรนะแม้แต่สิ่งทอทุกอย่างเกษตร
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรอุตสาหกรรมแปรรูปมันจะใหญ่มาก เพราะฉะนั้นต้องโฟกัสเรื่องเกษตรทำยังไงให้เกษตรเราดี นะครับทำเรื่องโซนนิ่งทำเรื่องการที่ให้เทคโนโลยีโนว์ฮาวเรื่องผลผลิตนะครับเกษตรกับอุตสาหกรรมต้องจับมือกันเป็นอุตสาหกรรมแปรรูปให้ได้และแข่งขัน กับทั่วโลกได้เพราะฉะนั้นเกษตรคืออาหารวันนี้คือโชคดีข้อดีก็คือว่า
ครับ
ในความไม่ดีนะเรามีเรื่องของการเอ่อเรื่องของอาหารที่จะมีปัญหาในอนาคต
ครับ
นะครับ Food Security จะมานะครับเพราะว่าอาหารทั่วโลกจะเริ่มขาดแคลนเพราะด้วยระบบแซงชั่นกันเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นประเทศเราเป็นประเทศที่ ผลิตอาหาร
ท่านหมายความว่ารัฐบาลเองก็ต้องหันกลับมามอง
ให้การสนับสนุน
สนับสนุนทั้งเกษตรกรรม
และเกษตรอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องฟู้ดทั้งหมดเนี่ยนะครับเราต้องทำการวิจัยนะครับจะทำยังไงให้ ต้นทุนเขาถูกลงระบบน้ำโซนนิ่งเพราะว่าวันนี้เกษตรเราแข่งขันไม่ได้เพราะชลประทานเรา ไม่ไม่เพียงพอ นะครับ แล้วก็เรื่องโซนนิ่งนะครับเราอันไหนควรจะปลูกอะไรอะไรยังไงรัฐบาลจะ support ยังไงอันนี้ต้อง ต้องทำ
ครับท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตสัปดาห์หน้าเรายังอยู่กับอดีตประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณสุพันธุ์มงคลสุธี เราก็จะมาจับเข่าคุยต่อถึงเปิดประเทศทางออกฝ่าวิกฤต วันนี้ทางรายการต้องขอบพระคุณท่านอย่างมากนะครับ
ครับขอบคุณครับคุณวีรพลครับ
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูกเดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูกเดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตสัปดาห์หน้าเรายังอยู่กับอดีตประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณสุพันธุ์มงคลสุธี เราก็จะมาสนทนาต่อครับเปิดประเทศทางออกฝ่าวิกฤต วันนี้รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตหมดเวลาลงแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ผมวีรพล รักธรรมสวัสดีครับ